ครับสวัสดีครับก็ช่องนายไอเดียสร้างเนาะครับ ครับก็ออกมาไฮ่มานาครับช่วงนี้มันเป็นโควิด ก็ไปทางใดบ่ได้ครับ ก็ อยู่ไฮ่อยู่นานี่ครับดีที่สุดก็เลย ว่าสิถอนมันนี่ครับนี่ แต่ว่าแนมเบิ่งหัวมันล่ะคือจั่ง บ่ค่อยผ่านปานใดครับนี่ผมลองถอนเบิ่งเหง้าหนึ่งล่ะ นี่ครับ เบิ่งหัวติละครับ ถ้าเปรียบเทียบกับปีกายนี่หัวมัน ทบครึ่งนะครับทบครึ่งกันเลยครึ่งต่อครึ่งเลยครับนี่ แต่ว่าหัวปีนี้งามแต่ต้นครับเบิ่งงามเบิ่งต้นเดียว นี่ครับก็บ่ถือว่าขี้ร้ายได้ครับต้นนี่ก็สูง โอ้สูงเพียงข้อครับสูงเพียงข้อ นี่ครับ แต่ว่าหัวออกมาคือเป็นแนวนี้ครับ <laughs> เฮ็ดจั่งใดน้อนี่ ดีนะที่ลงทุนบ่หลายครับเพราะว่า ก็บ่มีผลต่อผมปานใดเพราะว่า ผมเฮ็ดเองทุกอย่างเนาะครับ บ่ว่าแต่ไถบ่ว่าแต่ต้นนี่ครับไปตัดเองเอามาปลูกเองไถเองยกร่องเองครับ ก็สิเสียแหน่แต่ค่าน้ำมันกับค่าปุ๋ยแค่นั้นเองครับ นี่ครับแต่ว่าผู้ใดที่เพิ่นจ้างทุกอย่างนะครับ ก็สิ บ่ไหวเนาะครับปีนี้ นี่ครับแต่ว่าคนเคยเฮ็ดก็เฮ็ดคือเก่าล่ะครับ ถึงปีนี้สิได้น้อยปีหน้าก็เฮ็ดคือเก่าครับเพราะว่ามัน จั่งใดล่ะมัน เคยเฮ็ดเนาะครับ นี่ครับก็เฮ็ดมาซุปีแหละครับหลายปีแล้ว สิได้หลายได้น้อยก็เฮ็ดจั่งซี้แหละครับมาซุปี นี่ต้นนี้มัน5 นาทีครับนี่ นี่เขาเจ้าฮู้จักกันบ่เนาะนี่ครับ แถวบ้านผมเอิ้นมัน5 นาทีครับนี่ มันตัวนี้เอาไปกินได้ครับ นี่เอาไปเผากินได้ บ่แม่นมัน5 นาทีนี่บ่แม่นกินลงปุ๊บ5 นาทีตายเด้ครับ <laughs> มันเป็นชื่อมันครับมัน5 นาที นี่ครับงามแต่ว่าบ่มีหัวดอกเพิ่นนี่เห็นว่าต้นใหญ่ๆนี่ถอนขึ้นบ่มีหัวครับ ต้นสิใหญ่เกินบ้านเกินเมืองเขาเลยครับนี่ส่ำนิ้วโป้ตีน แต่ว่าบ่มีหัวครับ บ่คือก้านแดงครับนี่ก้านแดงนี่ต้นน้อยๆก็มีหัวครับนี่ เขาเอิ้น81เนาะครับแถวบ้านผมเอิ้นพัน81ปลูกง่ายครับเพิ่นเธอนี่ ปลูกง่ายแฮงกว่าหมู่เลยล่ะเบิ่งมัน5 นาทีเลยครับ มันสูงเกินบ้านเกินเมืองขึ้นไป นี่ครับผมก็เอารถคันเดิม ออกมาครับ ก็ช่วงนี้ว่างแล้วเดี๋ยวสิมีคลิปอีหยังใหม่ๆลงเรื่อยๆครับก็ฝากติดตามไว้เด้อครับ นี่ ก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆแหละครับ ก็ วังหันที่เสียไปนะบ่แม่นหยังครับเพราะว่ามัน ไป ทำงานเนาะครับทำงานต่างจังหวัดอยู่แต่งานบ่ใหญ่ครับงานน้อยๆก็เลย นี่มันว่างแล้วกลับมาก็เลย อันนี้ครับ ก็เลยมาเฮ็ดคลิป มาเบิ่งไฮ่มันครับคราวนี้ แบบคลิปนี้ก็สิเว้า ลาวเฮาเด้อครับเพราะหยังเพราะว่ามัน เอาภาษาที่เจ้าของถนัดดีกว่านะครับ ถ้าภาษาไทยจังซี่นี่กะนี่ลาวนี่ก็ไทยคือกันครับอีสานนี่กะคนไทยคือกันแต่ว่า ภาษากลางเอาภาษากลางเนาะครับเพราะว่าภาษากลางนี่ บ่ค่อยได้เว้าดูปานใดมันก็เลยบ่ค่อยคล่องนะครับ ถ้าเว้าง่ายๆก็คือ เว้าไทยไม่ชัด อะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> เว้าไทยบ่ชัด นะครับ ก็เลยเว้าอีสานเฮานี่แหละครับ นี่ครับ แต่ทางบ้านผมบ่มีเขมรนะครับเว้าเขมรบ่เป็นบ่มีผู้ใดเว้าเขมรได้อาจจะมีอยู่ครับแต่ว่าสิส่วนหน่อย ส่วนใหญ่สิเป็นส่วยเนาะครับเป็นส่วยทางบ้านผมเป็นส่วย นี่แถวนี้งามอยู่ครับนี่พายางเบิงมาทางนี้ นี่หม่องนี้งามงามใส่ได้ครับ ป่าข้างหน้าทั้งพุ่นเพิ่นก็คือสิแม่นใกล้สิถอนแล้วล่ะครับแต่ว่าข้างบนพุ่นเพิ่นก็ถอนละ ของอ้ายข้างบนภาคป่ายางแปลงพูนใกล้ๆพุ่นครับก็ถอนหมดละ แล้วก็ข้างล่างพุ่นก็ถอนแล้วครับในหอม ก็เหลือแต่ของผมกับข้างๆนี่ใกล้เคียงกันแถวๆนี้ครับ นี่ก็สิถอนในบ่อซ่านี่ครับ ถอนเร็วๆนี่แหละ เบิ่งมัน81นี่แหละครับ นี่มัน81อุ้ยต้นเบิ่งต้นครับ ต้นใหญ่แฮง หัวแต่ว่าหัวบ่ใหญ่นะครับเห็นแต่ว่าต้นใหญ่ๆนี่ ก็บ่คือปีกาย นะครับ ปีกายนี่ ไอ อย่าว่าแต่ต้นส่ำนี้เลยครับ นี่ต้นน้อยๆส่ำนี้นี่แต่ว่าหัวนี่ส่ำ โอ้ใหญ่เติบว่าซั่นนะครับใหญ่เติบส่ำแขนก็มีครับต้นน้อยๆส่ำนี้ แต่ว่ามาปีนี้ต่อให้ต้นใหญ่ส่ำนี้ก็บ่ใหญ่ครับนี่ บ่ส่ำด้ามบักจกซ้ำนี่ครับ บ่ส่ำด้ามเสียมเนาะครับปีนี้บ่ส่ำด้ามเสียม แต่ปีที่แล้วนะต้นน้อยๆส่ำนั้นนะใหญ่กว่าด้ามเสียมครับใหญ่แฮง กะน้อยใหญ่ก็ว่ากันไปครับ กะทั้งเข้าเจ้าทั้งคู่ขันเพิ่นก็ถอนหลายแล้วนะครับเห็นใน YouTube อยู่เห็นเพิ่นเข้าเจ้าเขาถอนกันหลายคนอยู่ เขาไปเบิ่งตลอดแล้วครับ นี่ครับก็เลย มาเบิ่งมันเจ้าของมั่งว่ามันเป็นจังได นี่ครับหม่องนี้งามอยู่แต่ว่า นี่เห็นแต่ว่างามๆนี่หัวนี่บ่ผ่านเลยครับนี่ ปกตินี่คันต้นงามซ้ำนี่ครับนี่เตรียมโตไว้เลยครับนี่ แต่ละเงานี่ดึงบ่ขึ้นนะครับถ้าเป็นปีที่แล้วนะดึงบ่ขึ้นเลยครับนี่ มันสิแน่นมันสิอันนั้นเลยมัน จังไดล่ะมันหัวมันใหญ่มันยาวแห้งครับยาวเป็นเม็ด ดึงบ่ขึ้นครับ แต่ว่าปีนี้มัน ก็บ่แรงได้ครับปีนี้ก็บ่แรง นี่ตัวนี้เกล็ดมังกรครับ ตัวนี้เกล็ดมังกรเบิ่งเกล็ดมังกรครับนี่ เพิ่นเธอนี่ก็สิงามเกินบ้านเกินเมืองเฮือนครับนี่เกล็ดมังกรนี่ทนแรง ทนแรงแห้งแล้วก็ ข้อเสียคือ มันบ่ค่อยเป็นหัวในมันระยะสั้นเนาะครับ นี่ถ้าผู้ใดสิปลูกมัน81ก็ ปลูกในนานะเป็นมัน81เนาะครับดีที่สุด แต่ว่าถ้าสิปลูกมันเกล็ดมังกรให้เป็นมันไฮเนาะครับ ถ้าเป็นมันไฮนี่สิดีแห้งครับนี่ผมปลูกไว้แถวหนึ่งต้นนี้เป็น เกล็ดมังกร ปลูกไว้แถวหนึ่งครับ นี่ครับเบิ้งดิล่ะ เบิ้งมันสิงามส่ำใดครับ นี่ แล้วเปรียบเทียบกับ81ครับนั่น81มาห้องมาแห้งนี่ กะต้นปลูกพร้อมกันแต่ว่าสูบ่ได้เดี๋ยวสิให้เบิ้งความแตกต่างครับ เบิ้งเนี่ยครับ ขวามือ81ซ้ายมือนี่ เกล็ดมังกรครับเกล็ดมังกรนี่สิทนแรงสูงทนแรงได้ดีแห้งครับนี่ มันพันนี้นี่ยอมรับเลยครับว่า ทนแรงอีหลีครับแรงดินแห้งๆผงๆปลูกก็ยังขึ้นครับนี่ ขึ้นแล้วก็ไปเร็ว ใหญ่เร็วใหญ่มือเหมือบเลย แต่ว่าเรื่องหัวนะบ่ผ่านครับเป็นเส้น หัวเป็นเส้นครับถ้าเกิดเป็นมันระยะสั้น แต่ว่าถ้ามันระยะยาวนี่ยกให้เพิ่นเลยครับนี่ดี แต่ว่าก็คันเฮ็ดเขาคักๆก็คือสิสู้81บ่ได้คือเก่าครับเพราะว่า81นี่มันเป็นหัวเร็วนะครับเป็นหัวเร็วเป็นมันพันหัวเร็ว แต่ว่าเรื่องแป้งยอมแพ้เขานะครับนั่นมัน81นะยอมแพ้ตัวนี้ โอ้เปอร์เซ็นต์แป้งนี่สิดีแห้งครับนี่มันเก็ตมาก่อนนี่ ตามเคยขายนะครับตามเคยไปขายเคยวัดแป้งก็เลย พอสิฮู้แน่นิดนึง คลิปนี้ก็สิเว้าหลายแหน่จักหน่อยเด้อครับนี่ ก็สิเฮ็ดคลิปต่อเนื่องกับผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดติดตามไว้เด้อครับ ก็สิเฮ็ดบ่ได้อยู่ได้เซาดอกเฮ็ดไปเรื่อยๆจังซี่อย่างเซาก็เซา10มื้อจังซี่ยังหายไปโดนๆนะครับประมาณ10มื้อก็กลับมาเฮ็ด คลิปถ่ายในคนเคยเฮ็ดเนาะครับก็เฮ็ดอยู่จังซี่ล่ะ คนมักเฮ็ดนำแน่อันนี้ มักเฮ็ดมักเฮ็ดมักประดิษฐ์มักสร้างครับแต่ว่าบ่กระจอกกระแจกบ่เป็นโตเป็นต้นดอก แต่ว่าคนมักเฮ็ดเนาะครับผมเป็นสไตล์แบบนี้เด้ คือมักเฮ็ด บ่มักอยู่ซื่อๆเนาะครับอยู่ซื่อนี่คือบ่ได้เลยครับหงุดหงิด ต่อให้มีคนเอาเงินมาจ้างว่าให้นอนอยู่เรือนซื่อๆนี่คือสิบ่เอาเนาะครับเพราะว่ามันคนบ่มักแนวนั้นเนาะครับ บ่มักแบบอยู่ซื่อเลยมันเป็นหยังบ่ฮู้ นี่ครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งมันพันหนึ่ง ตัวนี้บ่ฮู้เอิ้นว่ามันอิหยังนี่ แต่ว่าแถวจันทน์แถวระยองครับตามผมเคยไปอยู่แถวจันทน์แถวระยองนี่เขาเอิ้น มันเกิดในป่าเนาะครับมันพันธุ์นี่ นี่มันเกิดในป่าเป็นคือกันกับมันเหือแบบเกิดตามห้วยตามคลองแถวจันทน์เนาะครับ แถวจังหวัดจันทน์นี่มันสิเป็นมันเหือแบบนี้หลายแห่งครับ นี่แถวจันทน์แถวระยองมันสิเป็นมันเหือนี่มันสายพันธุ์นี้เลยครับนี่แต่เขาบ่ฮู้ว่าเอิ้นสายพันธุ์หยัง นี่ครับ สิเกิดเอง ตามห้วย แต่ว่ามัน81นี่ เป็นมันในไฮ่เขานะครับ เป็นมันยอดนิยมเลยล่ะ ว่าอันดับหนึ่งเดี๋ยวบ่นี่ครับนี่ แล้วก็มัน 81 เนี่ยเขาเอิ้นอีกพันธุ์หนึ่ง เขาเอิ้นพันธุ์อีหยังบ่ฮู้ ก็ระยองหรืออีหยัง หรือระยอง 72 หรืออีหยัง ผมบ่แน่ใจครับ บ่แน่ใจตัวนี้ ต้องไปสืบหาเบิ่งเอง นี่ครับ ก็แค่ครับ คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ พามาย่างเลาะเบิ่งมันครับ เดี๋ยวสิถอนล่ะนะครับ เดี๋ยวสิถ่ายตอนขนอยู่ครับ เดี๋ยวสิถ่ายตอนขนอยู่ ก็รอติดตามเบิ่งเด้อครับ ก็ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปจนจบคลิปครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ